สภาพชุมชนบ้านปากคลอง ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกก็ยังมีน้ำท่วมพื้นที่ ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมค้างทุ่งไหลเข้ามาสมทบกับแม่น้ำยม ล่าสุดฝ่ายปกครองอำเภอบางระกำและเทศบาลตำบลบางระกำ นำสุขาลอยน้ำไปมอบให้กับชาวบ้านเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน นอกจากนี้ชุมชนและพื้นที่ทางการเกษตรนอกเขตชลประทานที่บ้านชุมแสง ตำบลชุมแสงสงคราม อำเภอบางระกำ ก็มีน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้าง ล่าสุดระดับน้ำเริ่มจะทรงตัวแล้ว ชาวบ้านคาดว่าสถานการณ์น้ำท่วมขึ้นอยู่กับว่าจะมีการระบายน้ำออกจากพื้นที่อำเภอบางระกำมากน้อยแค่ไหน เพราะพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาก็ยังมีน้ำมากแต่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ร่วมกันวางแผนเพาะปลูกหลังน้ำลด เนื่องจากยังไม่มั่นใจว่าจะเริ่มทำนาได้ทันฤดูเพาะปลูกข้าวนาปี และจะกระทบกับการทำนาปลูกข้าวรอบสองในช่วงเดือนเมษายนด้วยหรือไม่
มีปัญหาหนสอง พอเดือนในช่วงเมษาเนาะ
รอบสอง อืม
ทางไอ้โมเดลอะชลประทานนี่ไม่ปล่อยน้ำให้ก็ชะลอไปจนถึง พฤษภาในกลางพฤษภานี่เราเกี่ยวมันนี่ก็หนีน้ำกันนะสามพันร้อย แล้วเราก็ไม่ได้ข้าวด้วยไง
อืม
สิบไร่ได้สามเกียนสี่เกียนได้สามพันร้อยสามพันห้าอย่างเงี้ย
ก็คือว่าถ้าเกิดเรา ไม่ปลูกให้ทันรอบตามรอบเนี่ย
เจอน้ำครับ
โดนน้ำท่วมรอบนึง
ครับ สิบเจ็ดไอ้มิถุนามันมารอบแรกเลยอะ
อืม
ไม่ต่างจากพื้นที่ตำบลรังนก อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร ระดับน้ำที่ท่วมขังนานกว่า สาม เดือนก็ยังเพิ่มสูงขึ้นเป็นวันที่สองแล้วค่ะ หลังจากมวลน้ำจากจังหวัดสุโขทัยไหลมาถึงพื้นที่ โดยสถานีวัดน้ำ วาย สิบเจ็ด อำเภอสามงาม ระดับน้ำเพิ่มขึ้นวันละหนึ่งเซนติเมตร อาจจะดูไม่มากนะคะ แต่ชาวบ้านเขาก็ได้รับความลำบากในการดำรงชีวิต ชาวบ้านบางส่วนบอกว่านอกจากจะต้องหันมาใช้เรือในการเดินทางแล้ว ยังต้องเผชิญกับสัตว์และแมลงมีพิษด้วย ส่วนเงินเยียวยาน้ำท่วมที่รัฐบาลอนุมัติเพิ่มเติมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เงินที่ได้ก็จะเอาไปต่อเติมบ้านให้สูงขึ้น รองรับกับสถานการณ์น้ำในปีหน้ากันแล้วค่ะ
จะ เทคานขึ้นมาแล้วก็จะ ปรับให้ พื้นให้สูงกว่าเก่าหน่อย
อืม
ถ้าสูงสักแค่เข่านี่ก็ พ้นน้ำแล้ว
อืมต้องต้องหนีน้ำปีหน้าเหรอ
ต้องหนีน้ำปีหน้า
อ๋อก็เลยจะเสริมใช่ไหม
ก็เสริมขึ้นมา
อืมเงินนี้ก็จะช่วยได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อืม
ได้ ก็ไม่มากก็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 ดีแล้วแหละ
อืม
ที่บ้านบางพระหลวงหมู่ที่สอง ตำบลบางพระหลวง อำเภอเมืองนครสวรรค์ ชาวบ้านก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางน้ำท่วมค่ะ หลังจากคลองสาขาแม่น้ำยมล้นตลิ่งเข้าท่วมเข้าสู่เดือนที่สามแล้ว บางจุดระดับน้ำสูงกว่า สอง เมตร ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังต้องใช้เรือพายเข้าออกจากบ้าน นำเครื่องมือทางการเกษตรรถยนต์รถจักรยานยนต์ไปไว้ริมถนนและบนสะพาน ส่วนถนนระหว่างหมู่บ้านถูกน้ำท่วมขัง คาดว่าน้ำจะยังท่วมต่อไปอีกหลายสัปดาห์ เพราะว่ายังมีน้ำเหนือไหลมาสมทบ ในพื้นที่ก็ยังมีฝนตกอยู่ค่ะ